เฮ้ยวันนี้มันคันเนื้อคันตัวอ้วอยากมีเรื่องไหม
อยู่เหงาเหงาอยากเข้าโรงหมอ
ไอ้
เฮ้ย พอแล้วใช่ปะโอ้ยต่อยกันมาสิบห้าปีแล้วเบื่อจริงๆเลยว่ะ
โอ้ก็เบื่อจริงๆ
ไป เอาพวกมึงนักโทษน้องใหม่พวกมึงอย่าไปทำอะไรมานะเข้าใจไหมอย่าให้กูต้องปวดหัวเข้าใจใช่ไหม
ตีตัวเองด้วย
เดี๋ยวมันไปลงล็อก
อ๋อเข้าใจครับ
อุ้ยพี่โอ้ยพี่ผมกลัวจริงพี่
แม่งจับเบาๆเองอ่ะ
มาจากไหนวะมึงอะฮะ
ลำลูกกาพี่
เอ็งเด็กอ่อนใหม่นะ
ครับ
เอ็งโดนคดีอะไรมาวะ
ค่าพี่
ค่าคงไตเหรอ
ค่าแท็กซี่ไม่จ่ายพี่ พี่โดนข้อหาอะไรมาพี่
ค่า
ค่าคงไตใช่ไหม
ค่าแท็กซี่ไม่จ่ายเหมือนกัน
ค่าแท็กซี่ไม่จ่ายเหมือนกัน
ยังไม่ได้ถามเลย
โอ้มันมาทำไมวะ
อัวคิดไม่ทางรู้เดี๋ยวมึงส่งให้อัวแน่เลย
ตอนหน้ายัง
ครับพี่
อยากนวดว่ะหน้ามึงเหมือนฉันหลง อะไรขนาดนั้น นี่ไง
ได้เวลาสอบสวนเพิ่มเติมแล้วนั่ง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเด็กใหม่ไม่ใช่เหรอ
เป็นงานดิบอกมาผู้ร่วมขบวนการฉี่ใส่หม้อร้านก๋วยเตี๋ยวมีใครบ้าง
ไม่บอก
ถ้ามึงไม่บอกมึงจะโดนเพิ่มอีกสี่ปีแปดเดือนห้าวันสามสิบวินาที
กูบอกตั้งแต่สามสิบวินาทีแล้ว
ใครบ้าง จะบอกไม่บอก
บอกก็ได้ เหมือนปี้ เหมือนต้า เหมือนจุ หวังปูปี้ สุกี้ อีตัว เหมือนฮงตี้
เอาพอ
กูจะอ้วกแล้วบอกหวานจะขึ้นตาแล้ว
มีใครอีก
หมดแล้วนึกไม่ออกแล้วเดี๋ยวขอไปดูหนังเก่งก่อน
ลุกสิกูจะเอาเก้าอี้ออกไปแล้ว
พากูไปหาหมอกันได้ไหมเบาหวานกินแล้ว
เจ็บไหมลูกพี่
เจ็บไม่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวกูหมดแล้วเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวกับผู้คุมอ่ะพี่
ไม่ไหวกับมึงอ่ะสาดจังเลยมันยังไม่ต่อยมึงก็สาดงานเนี้ยเราต้องแหก
แหกคุกเหรอ
ใช่แหกคุกแหละดีแล้วแหกอย่างอื่นเดี๋ยวลูกค้าเขาจะติด
เอาไงเราต้องร่วมมือกันแหกคุกออกไปให้ไล่
แล้วใช้อะไรแหกคุกอ่ะ
ถามโง่ๆนี่ไง
ช้อน
ใช่แล้ว
มึงเอามาทำไม
ช้อนขุกลิงไงเราขุกจากกำแพงออกไปเจอฝั่งนู้นเราก็ออกไปได้เลย
มีอย่างอื่นไหม
อัวมีแผงสำรองเราขุกนางใช่ไหมนี่กล้วย
กล้วยเอามาทำไม
เราขุกนางเราหิวไงกินกล้วยเติมพลังมีแรงขุกต่อยาวๆเลย
นี่นี่ปัญญาอ่อนจะบอกอะไรให้แผนกูมึงฟังดีๆเดี๋ยวเราแกล้งไม่สบายเราชักปุ๊บไอ้พวกคุมมันมาแล้วพวกเราปุ๊บไปส่งหมอเราก็ปล้นชุดหมอแล้วเราแหกคุกเลยเป็นไง
ถือว่าเป็นหัวหน้าที่ดี
เอาเลยไหม
พวกมึงเป็นอะไรกัน
เป็นนักโทษไงควาย
กูถามว่าพวกมึงมีอาการเป็นอะไรกัน
ไม่สบายชักหาหมอ
หมอไม่อยู่ลาพักร้อน กูรู้นะว่าพวกมึงอะวางแผนจะแหกคุกกันเอาอย่างนี้เข้าแถว
เฮ้ย
ใครที่ร้องเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับคุกได้กูจะปล่อยคนนั้นไป
ฉันกำลังขอลองอ้อนวอนเธออย่าไป
เพลงอะไรวะ
คุกเข่า
ดีมากลดไปห้าปีคนต่อไป
คุกทุ่งใช่ไหมเวลาที่เธอ กระโดดมานั่งตักชังชังก็ลวกเลย
เฮ้ยเขามีแต่คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
อ้วนมันคงจริงไงพวกแม่ชักก็เป็นเรื่องธรรมดา
งั้นลดไปสองปีห้าเดือนคนต่อไป
ก็ซึ่งคุกซึ่งเติมคุกซึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นคนจีนเหมือนกันเหรอ
ใช่พ่อผมเป็นคนจีนครับ
แล้วแม่
น้ำยาป่า
ตบมุกได้ดีลดไปสองปี หมดเวลาสนุกแล้วไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวพวกคุมไหนบอกจะปล่อยพวกเราไปไง
มึงนี่โง่นะเชื่อกูด้วยเนี่ยกูล้อเล่น
เอาเฮ้ย
เอาแล้วที่บอกว่าจะลดโทษให้อัว
โกหกไง
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปเราลงหัวกันเอางี้อัวเรียนวิชากังฟูมาอัวสกัดจุกมาทีเดียวสลบเลย
จัดการเชียบไป เฮ้ย
เป็นไร
ตกแรงเว้ย
มึงบอกมึงทำได้ไงไม่ได้เรื่องเลยนี่กระซิบนะกระทืบมันเลยดีกว่า
มาตรงกลาง
มาตรงกลางดิโคนไป
เร็ว
S S
เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยมาช่วยมันกันเถอะสิ
นี่
เอากังฟูไง
เฮ้ยเดี๋ยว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 เรียกไอ้เบิ้มไอ้ยักษ์ไอ้ตีมากระทืบมันเลยเฮ้ยเข้าเลย
มันนั่งรออยู่นานแล้วมันรอดูอ่ะตายงานเนี่ย
ไปลากเราไปด้วยขอขโมยกุญแจมันก่อนเฮ้ยทำดีมากเว้ยลากมันเอาไปเลยเออ สมก็เป็นหัวหน้าเพจจริงๆเล่นลงลงทุนมากหนึ่งปีที่รอคอยวันนี้มาถึงแล้วเว้ย
ลูกพี่จะไปทำอะไรเป็นอย่างแรก
หัวคิดถึงบ้านหัวอยากกลับบ้านไปกอบลูกกอบเมียใจจะขาดแล้ว
ส่วนพี่ครับ
ฉันจะออกไปเอานมเย็นที่ฝากไอ้เจี๊ยบไว้เออแป๊บเดียวไอ้ผู้คุมมาลากเขาคุกไปแล้วป่านนี้ละลายหมดแล้วน้ำแข็งอ่ะ
เมียกินไม่อิ่มอีกแล้ว
แล้วเองเลยว่าไอ้ดาอ่อนเองจะออกไปทำอะไรวะ
ผมจะออกไปเล่นมัน
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
ผมจะยิงไม่ยั้งเลย
มึงอย่าวู่วาม
ผมจะล่อให้หมดแม็กเลย
เดี๋ยวมึงก็พาพวกกูเข้ามาอีกรอบนึง
ผมจะเล่นให้แบตหมดเลย
มึงเล่นอะไรเนี่ย
เล่น Call of Duty Mobile ครบรอบหนึ่งปีไงแหกแตกแจกแหลกแหกอัปเดตแบบใน Battle Royale โหมดใหม่ เป็นคุกอาคันชาร์จแหกกันให้มัน แต่อีเวนต์ใหม่เป็น Easter egg ให้ผู้เล่นในเกมไปยิงลูกโป่งให้แตกเพื่อรับของรางวัลแจกแจกไอเทมและตัวละครมากมายแหลกมาลุยแหลกกันให้มันในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ไปลุย